อ๋อโอเคโอเคยังอยู่
โอ้ดู มันก็ตัวเดิมอะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยทำไมมึงมีไอ้หวัดม่วงได้วะ ชิบหาย อย่า ไอ้บอกไม่ทันอีกแล้วโอ้โน มา เออเออ ไอ้ยักษ์เคยอย่าเฮ้ย เฮ้ย no เอือก นะวะนะวะ นะวะ ตูม ตูมมาผู้ใช้ไฟเหมือนกันไม่ใช่เหรอเออ อะอีอู เอือ พุ่ง เออ
เออเอาเนี่ยเอาลามมาถึงกู
เฮ้ยโอ้บอกก่อน no way อ่า อ่า อ่าเฮ้ย ฮึบฮึบ
เด็กไปอะ
เฮ้ยโหแท้ไม่ทัน
ฮึบ ฮึบ
อย่างผมอะต้องมิเนตะเท่านั้น ไปเลย หัวหุ่น
เอ้ย จ่อ
เดียวเลย โอเคแต่มัน HERO ตัวปลอม
มันเอาตัวอะไรมาวะ
เชี่ยมันเล็งกูมันเล็งกูมันเล็งกูไอ้บาคอน
ไอ้พวก HERO ตัวปลอมเว้ย
หืม
เล็งกู
มึงว่า
บาคอน
เป็นอะไรที่ทำความดีนะเว้ย
บาคอนบาคอนยาบาคอนยาบอกว่า
มี
เออ
ยาไง
เออ
เอ้ย
มีดิบาคุโกคาสกิมา
กูตาย
เออก็คุณโก้เห
แล้วไงเรา
เลย
รอ นี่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 ไอ้
เฮ้ย
HERO
เฮ้ย
ก็สวย
เฮ้ย
มึง
เด้
เฮ้ยเอ้ยอะไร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 ออกมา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 มึงหวามึงหวา เฮ้ยเฮ้ยเชิดฮึบ
เออ
อย่าให้กูต้องกลับไปเล่นตัวลูกรักได้อีกอะ
HERO ตัวปลอม
ไอ้เหี้ยไอ้มึงได้มาถึงกูไม่ใช่เหรอวะ
บีโอ
หืม
ไม่รู้ไม่สนไม่สน
เฮ้ยมันบิดชิมครีมจุ่มนมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอ่านตี
มันอติแต่กูไม่มีตัวกูมันยังทำไม่เสร็จ ไอ้เวน
เราเห็นนายแล้วนะ
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่อยู่ตรงไหนวะล่ะ
เราเห็นนายแล้ว
โอ้ยผมมีเน้นเบิร์น
เราเห็นนายแล้ว
ผมมีเน้นเบิร์น
บ๊ายบายไอ้ดู
ลาก่อน ได้เวลาหนีเที่ยว
โอ้ยพี่เอ๋ย เข้ามาเจ็บเลยเจ้ย
ไอ้
HERO ตัว
ไม่กูโดนลูม ไอ้โดนลูม ไม่ได้ ไม่ได้ ก่อนอื่นกูต้องจัดการคนนี้ก่อน อ้าว
ไม่เบรกเลยเบรกเขา
หมดแล้วอ่ะ
ผมหน้า
เฮ้ยโอ้ แดดไอ้เหี้
เอ้ยผิดตัว
ไอ้เหี้ย
ย
โทษผิดตัว
สองหนึ่ง จังโก้ จ้าเอ๋
เอ้ย
ตัวเสือกอะเล่นตัวเสือกก่อนดิ
จับหนึ่งที
หืมหืมหืม
เฮ้ย
หืม
เอ้
จะเล่นใช่
ยโดนบล็อก
ไปไหนแล้ว
ไหม
อ่ะ
เนี่ย
บล็อกหลังเลย
ปู
ไม่นะเปิดสีผิดชุดไม่นะ
จะเล่นใช่ไหมเอ้ย
เลยตรงนี้เลยแล้วกันเลยสองคนเนี้ยมานี่ดิ
เฮ้ยไม่นะเข่า
one
โอ้ HERO ตัว
สุด
two three
ปลอม
เข่าสุด
go
เข่าสุด
ไอ้ขี้เสือกมาคนละพอด
โอ้ย โอ้ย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 อันนี้น่ากลัวอันนี้น่ากลัวจริง
โอ้ HERO ตัวปลอม
ขี้เสือกวะ ไปโดน
ไอ้เหี้ยใคร
เอ้ย HERO ตัวปลอม
นี่ปามีดแม่ง
หมดแล้วจะหมดแล้วที่จะหมดแล้ว
HERO ตัวปลอมเหรอ บาคุโกโกรธแล้วนะ
ตีบทจนได้ เตรียมสงครามได้ทำไม
เอาแล้วเว้ย กูหนีก่อนแล้วกัน
ช่วยด้วย
กวนตีนกูเก่งจริงๆ กูกำลังจะฆ่าอีกตัวเสือกอยู่
นี่กี่ดี
เฮ้ยแล้วทำไมตะกูแล้วทำไมตะ
โดนแล้วโดนแล้วโดน แล้ว
เอานิก
ว่าอยู่กลางวงยังไงล่ะ
ไปโดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกว่าไม่เห็นมีคนกำลังมา
เอานิก
แล้วกูโดนอีกแล้ว
ไอ้เชี่ยใครมันปล่อยน้ำแข็งมา
แบบนะ
เออ
นี่
เอาว่าคน
สแตนเลย
มึงโต เอา
ว้าว
นิกทำอะไรเขาอ่ะ
เอา no ให้กูก็จะเอ้ย
มาดิ
มาถ้าเกิดจะจัดการอย่างเงี้ยจะได้
จุบจุบ
ดู
ฮะฮะฮะอะ อะ
ไอ้เชี่ย
เสร็จแล้ว
โช
มันรู้
ปู
โต
เอามีดแทง
ไอ้นิกมันรู้เยอะ
นี่นะ
เฮ้ย
ตี
เฮ้ย เฮ้ย
เอาบล็อกก็ได้ดิ
อ้อ
อยู่
เชี่ยมันไม่กัดจับ
หัวเลย
เฮ้ยมันหลบ
หลบได้
เฮ้ย
หลบได้
กูจะตายกูจะตายกูยังไม่ตาย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยได้ปิง
เฮ้ย
ได้ปิงไอ้เหี้ยวันนี้เน็ตเหี้ยอะไร
ปู
อย่างนี้ แข็ง
บล็อกอักเยอะแต่ตีไม่โดน
หอกเสียบ
เออ แข็งเลย
ยึกยักยึกยักไอ้นิก
บล็อกอย่างเยอะแต่โดนตีเฉยเลย
อยู่นี่หรือเปล่าครับเฮ้ย
Shit
นี่แหละ
เฮ้ย
อยู่นี่หรือเปล่า
เฮ้ย เออ
ขอโทษแวะมาทักทายเฉยๆ
อย่า บอกว่าอย่าไง
ทำไมล่ะำไมล่ะทำไมล่ะ
โอ้ย เชี่ย
ไอ้เชี่ยกดไม่ได้แล้วเวลาสไลด์
เฮ้ย มันเป็นไปได้ไงอะนี่ตัวเดียวกันมันเอา
อืม เออ
เฮ้ย
บอกกับโชโตนั่นแหละทำอะไรโชโต
กูตายเลย
ไม่ไม่
ไอตัวไหนบ้างอาทำก้อนหิน
ไม่เลย
อันน่
แม่
เด็กซ่าเด็ก
นั่นแน่ อันนั้นแน่จะเตะลูกเตะพิสดาร
เล่นแม่งดิ
มันไม่ได้ยุ่งกับกูกูก็จะไม่ยุ่งกับมัน
อืม
มานี่นี่
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อ๋อ
ติ๊ก
เหี้ยอะไรวะ
แมนเชสเตอร์ โอ้ my god
หนีไปเร็ว
ชิบหายขาสุดขาสุด
หนีไป หนีไป หนี บอกให้หนีบอกให้หนีไง
แป๊บนึงพี่
วันนี้
เอ้า เฮ้ยเปิดกันทำไมเนี่ย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วบอลออกเลย
บอกกูฟังไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ระเบิดเลยบอลระเบิดออกไปเลย
เหี้ย เล็งเล็ง
ไอ้เหี้ยเป้าหมายแม่งโคตรแน่วแน่ไอ้เหี้ย
ตู้ ไม่ไหวแล้ว ตู้
โอ้ประวัติมันโคตรแน่วแน่ไอ้เชี่ยเออ
ความแน่วแน่ไม่เคยเป็นที่สิ้นสุด